คุณเคยสงสัยไหมครับ ทำไมบางคนถึงดูมีความสุขมากเลย มีชีวิตที่น่าอิจฉา ทั้งๆที่พวกเขาอ่ะไม่ได้มีเงินมากมายหรือรวยล้นฟ้าเลยนะ แต่ในขณะที่อีกคนหนึ่งอ่ะมีเงินเป็นร้อย เป็นพัน เป็นหมื่นๆล้าน แต่กลับดูไม่มีความสุขเลย เครียดก็เครียด กินไม่ได้ นอนไม่หลับ หลายคนอาจกำลังคิดว่าถ้าไม่มีเงินล้าน ไม่มีรถหรู ไม่มีบ้านหลังใหญ่ เราจะใช้ชีวิตให้มีค่าเหมือนเศรษฐีได้หรอ ทุกครั้งที่เห็นข่าวเศรษฐีประสบความสำเร็จ เราก็มักจะต้องคิดว่าต้องมีเงินก่อนชีวิตถึงจะดีได้ แต่รู้ไหมครับ นี่คือความจริงที่เข้าใจผิดที่ใหญ่ที่สุด เพราะความจริงแล้วเศรษฐีระดับโลกที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงเนี่ย เขาไม่ได้เริ่มต้นจากการมีเงินล้าน แต่เขาเริ่มต้นจากการรู้จักการสร้างคุณค่าให้กับชีวิตต่างหาก อย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์อ่ะเขายังอาศัยอยู่ในบ้านหลังเดิมมากกว่า หกสิบ ปีเลยนะ มาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเขาก็ยังใส่เสื้อยืดตัวเดิมทุกวัน แล้วทำไมพวกเขาถึงมีความสุขและประสบความสำเร็จขนาดนี้ เขารู้ความลับอย่างนี้ครับ เรื่องแรก เศรษฐีที่แท้จริงเนี่ยเขาจะลงทุนในอิทธิพลนะฮะ ไม่ใช่เงิน เมื่อคุณนึกถึงคำว่าเศรษฐี คุณเห็นภาพอะไรในใจครับ บ้านหลังใหญ่โตที่ตั้งตระหง่านบนเนินเขา รถหรูที่เรียงรายกันอย่างสง่างาม หรือบัญชีธนาคารที่เต็มไปด้วยตัวเลขอย่างมหาศาล แต่รู้ไหมฮะ สิ่งที่ทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นเศรษฐีที่แท้จริง ไม่ได้ถูกนิยามด้วยทรัพย์สินเหล่านั้น สิ่งที่แยกพวกเขาออกจากคนทั่วไปอย่างแท้จริงก็คืออิทธิพลครับ มันเป็นอิทธิพลที่พวกเขาสร้างขึ้นในโลกใบนี้ และข่าวดีก็คือเราก็สามารถที่จะสร้างอิทธิพลได้ โดยไม่จำเป็นต้องรอให้มีเงินล้านในบัญชีก่อนนะ สิ่งเราต้องมีคือแค่ความตั้งใจจะเริ่มต้น และการลงมือทำเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ในแบบของคุณเอง ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างง่ายๆครับ ผู้นำที่เปลี่ยนแปลงโลกอย่างบิลเกต สตีฟจ็อบส์ และอีลอนมัสก์เนี่ย พวกเขาไม่ได้ถูกจดจำจากตัวเลขในบัญชีนะ แต่การสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ต่อสังคมต่างหาก นั่นคือสิ่งที่คนทั่วไปเขาจดจำ บิลเกตไม่ใช่แค่ทำให้ทุกบ้านมีคอมพิวเตอร์ใช้ แต่เขายังตั้งมูลนิธิช่วยเหลือคนทั่วโลก ทั้งต่อสู้กับโรคร้าย และช่วยเด็กๆในประเทศที่ยากจนให้ได้เรียนหนังสืออีกด้วย สตีฟ จ็อบส์ เขาสร้าง iPhone ที่เปลี่ยนชีวิตคนทั้งโลก แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นคือ เขาสอนให้เราไม่กลัวที่จะคิดแตกต่าง และกล้าที่จะทำในสิ่งที่คนอื่นบอกว่าเป็นไปไม่ได้ อีลอน มัสก์ไม่เคยสร้างรถยนต์ไฟฟ้าเพื่อโลกที่สะอาดมากขึ้น แต่เขายังฝันไกลถึงการพามนุษย์ไปอยู่บนดาวอังคาร เพื่อเปิดโลกใหม่ให้กับคนรุ่นต่อไป คุณเห็นอะไรหรือยังฮะ ทั้งหมดนี้อ่ะมันเริ่มต้นจากคำถามง่ายๆที่พวกเขาถามกับตัวเองคือ เราจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อทำให้โลกนี้ดีขึ้น พอมาฟังถึงตรงนี้เนี่ย หลายคนอาจจะกำลังสงสัยว่า และเราจะเริ่มต้นการสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ยังไงเล่า สิ่งที่น่าสนใจคือ พลังงานในการสร้างความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงอ่ะไม่ได้มาจากตำแหน่งที่สูงส่งนะ ไม่ได้มาจากอำนาจที่ใครให้มา หรือแม้แต่เงินในบัญชี แต่มันมาจากพลังที่จะทำสิ่งดีๆให้กับคนรอบข้าง คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนจะมี สาม เสาหลักแห่งความสำเร็จที่เป็นเข็มทิศนำทางชีวิต หนึ่ง รู้จักใช้เวลาให้คุ้มค่าที่สุดครับ เวลา คือสิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเรา ทุกนาทีที่ผ่านไปผ่านไปผ่านไป สามารถจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ คนที่ประสบความสำเร็จระดับโลก ทุกคนรู้ดีว่าต้องใช้เวลาแค่ไหนถึงคุ้มค่า พวกเขาแบ่งเวลาอย่างน้อยวันละหนึ่งชั่วโมงเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นกว่าเดิม อยากให้ทุกคนได้ลอง แบ่งเวลาแค่วันละหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นพอนะครับเพื่อฝึกฝนในสิ่งที่เราชอบทำแบบนี้ไปหนึ่งปี เราจะกลายเป็นคนเก่งในเรื่องนั้นๆ และถ้าทำต่อไปถึงห้าปี เราอาจก้าวขึ้นมาเป็นคนที่คนอื่นนึกถึงเวลาพูดถึงเรื่องนั้นๆ เลยก็เป็นได้ สอง สร้างและแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเสมอ คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนรู้ดีว่าการแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ดีๆ คือจุดเริ่มต้นของการสร้างการเปลี่ยนแปลง เราไม่จำเป็นจะต้องเก่งที่สุดในโลก แค่เรารู้อะไรบางอย่างที่คนอื่นเขาไม่รู้ เราก็สามารถยื่นมือเข้าไปช่วย และสร้างให้ชีวิตเขามีความสุขมากขึ้นได้ ลองดูตัวอย่างที่สร้างแรงบันดาลใจนะครับ ยกตัวอย่างพี่คนหนึ่งที่เก่งคอมพิวเตอร์ เขาเห็นว่าร้านค้าในชุมชนของเขาเนี่ยยังใช้วิธีการจดบิลด้วยมืออยู่ เขาจึงอาสาสอนวิธีใช้แอปพลิเคชันอย่างง่ายๆ ในการออกบิล เพื่อทำให้ร้านค้าทำงานได้เร็วขึ้น ลูกค้าพอใจขึ้น และยอดขายดีขึ้น หรืออย่างน้อยคนหนึ่งที่เพิ่งเรียนจบด้านการตลาดออนไลน์มา เธอช่วยลุงกับป้าที่ขายสินค้าในตลาด ถ่ายรูปสินค้าสวยๆ และสอนวิธีขายของออนไลน์ ทำให้พวกเขามีรายได้เพิ่มขึ้นในช่วงที่ขายของที่ตลาดได้น้อยลง แม้จะเป็นเรื่องที่ดูเล็กน้อยสำหรับเรานะฮะ แต่สิ่งที่เราแบ่งปันไม่แน่ อาจจะเปลี่ยนชีวิตของคนอื่นได้อย่างคาดไม่ถึงเลย และนี่คือความหมายที่แท้จริงของการสร้างคุณค่าให้กับโลกใบนี้นะฮะ สาม ลงทุนกับการพัฒนาตัวเอง พร้อมกับการช่วยให้คนอื่นเติบโตไปด้วยกัน การพัฒนาตัวเองเนี่ยไม่ใช่การเสียเงินเปล่านะฮะ แต่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในชีวิตแล้ว มันเหมือนการปลูกต้นไม้อะยิ่งดูแลรดน้ำพรวนดิน ต้นไม้ก็ยิ่งโต ยิ่งแข็งแรง และให้ร่มเงาแก่คนรอบข้างด้วย อย่างเช่น มีเด็กสาวคนหนึ่ง เธอทำงานที่ร้านกาแฟ เธอไม่หยุดที่จะเรียนรู้ ทั้งดูคลิปสอนชงกาแฟ ไปอบรมเพิ่มทักษะจนเก่งขึ้นเรื่อยๆ พอมีน้องใหม่เข้ามาทำงาน เธอก็พร้อมที่จะแบ่งปันทุกอย่างที่เรียนรู้มา สอนเทคนิคดีๆให้กับน้อง จนตอนนี้ร้านของเธอมีบาริสต้าฝีมือดีหลายคน ลูกค้าประจำเพิ่มขึ้น และทุกคนในร้านก็มีรายได้ที่ดีขึ้นด้วย หรืออย่างพี่สาวคนหนึ่งที่เริ่มต้นจากการเรียนทำเค้กออนไลน์ในช่วงโควิด พอทำเป็นแล้วก็เปิดสอนคนในชุมชน จนตอนนี้หลายคนมีอาชีพเสริม มีรายได้เพิ่มขึ้น และยังรวมตัวตั้งกลุ่มแลกเปลี่ยนสูตรและไอเดียใหม่ๆกันอีกด้วย กลายเป็นชุมชนที่สร้างโอกาสให้กับทุกคนได้เติบโตไปด้วยกัน เนี่ยครับคือความหมายของการเติบโตที่แท้จริง เพราะเราไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าเพียงคนเดียว แต่เราชวนทุกคนรอบข้างให้เดินไปด้วยกัน ยิ่งแบ่งปัน ยิ่งช่วยเหลือกัน ความสำเร็จก็จะยิ่งมั่นคงและงดงามมากขึ้น เห็นไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องให้รวยก่อนเลย ถึงจะเริ่มสร้างการเปลี่ยนแปลงได้ เราแค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆรอบตัวเรา หาสิ่งที่เรารักและถนัดครับ พัฒนามันให้เก่งขึ้นเรื่อยๆ จะเป็นงานเขียน งานพูด งานสอน หรือการแก้ปัญหา ขอแค่เป็นสิ่งที่เราทำและมีความสุขอยากทำให้ดีขึ้นก็พอ แบ่งปันความรู้และประสบการณ์ดีๆ อาจจะเริ่มต้นง่ายๆจากการเล่าเรื่องราวที่เราเรียนรู้มา ทั้งตอนที่สำเร็จและเราล้มเหลว หรือให้คำแนะนำกับเพื่อนที่ต้องการความช่วยเหลือ รวมไปถึงยื่นมือเข้าช่วยเหลือคนอื่นด้วยความจริงใจ เพราะบางทีแค่คำพูดให้กำลังใจในวันที่เขาท้อเนี่ยหรือช่วยแก้ปัญหาเล็กๆน้อยๆก็อาจเปลี่ยนชีวิตของใครสักคนหนึ่งได้แล้วนะครับท้ายที่สุดของหัวข้อแรกนี้ ความสำเร็จที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่บ้านหลังใหญ่รถหรูหรือเงินในบัญชี แต่วัดที่จำนวนชีวิตที่เราได้ช่วยให้ดีขึ้น รอยยิ้มที่เราได้สร้าง และความทรงจำดีๆ ที่เราได้ฝากไว้ในใจของผู้คน สิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละที่จะกลับมาเป็นพลังงานให้เราประสบความสำเร็จในอนาคตนะครับ จงเป็นความเปลี่ยนแปลงที่เราอยากเห็นให้โลกใบนี้ เพราะพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ได้อยู่ที่เงินในบัญชี แต่อยู่ที่หัวใจที่พร้อมจะให้และลงมือทำเพื่อผู้อื่น เศรษฐีเขาไม่ได้แค่สะสมสิ่งดีๆนะครับ แต่พวกเขาดูวิธีตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออก ลองนึกถึงสวนที่แสนงดงามดูครับ ความงามของมันน่ะไม่ได้เกิดจากการปลูกต้นไม้ใหม่เท่านั้นถูกต้องไหม แต่เกิดจากการดูแลเอาใจใส่อย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการตัดแต่งกิ่งก้านที่รกรุงรังกำจัดวัชพืชที่แย่งชิงอาหาร และรดน้ำพรวนดินในปริมาณที่เหมาะสม ชีวิตของเราก็เปรียบเหมือนสมวนสวนแห่งนั้นแหละครับ หากปรารถนาให้ชีวิตเบ่งบานและเป็นระเบียบอย่างงดงาม เราต้องกล้าที่จะตัดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เปิดพื้นที่ให้สิ่งที่มีค่าจริง ๆ ได้เจริญเติบโต หลายคนอาจคิดว่าเศรษฐีต้องมีชีวิตที่หรูหรา ฟุ่งเฟ้อ แต่รู้ไหมครับ เศรษฐีระดับโลกที่ประสบความสำเร็จหลายคนกลับเลือกใช้ชีวิตเรียบง่าย และรู้จักตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป ยกตัวอย่างเช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์มหาเศรษฐีที่รวยติดอันดับโลก เขาไม่ได้อยู่บ้านหลังใหญ่โตอลังการเลยนะครับ แต่ยังคงอาศัยอยู่บ้านหลังเดิมที่ซื้อมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าแปด เพราะเขามองว่าแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว หรืออย่างมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กผู้ก่อตั้ง Facebook ถ้าใครสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่าเขาใส่เสื้อยืดสีเทาตัวเดิมๆซ้ำทุกวันทำไมน่ะหรอ เพราะเขาไม่อยากเสียเวลาคิด วันนี้ฉันจะใส่อะไรดีนะ แต่เขาอยากเก็บพลังงานสมองไว้คิดเรื่องอื่นที่สำคัญมากกว่า และสตีฟ จ็อบส์ผู้สร้าง Apple เคยพูดประโยคนึงที่น่าสนใจมากว่า ผมภูมิใจในสิ่งที่เราไม่ได้ทำเท่าๆกับสิ่งที่เราทำ เพราะเขาเชื่อว่าการเลือกที่จะไม่ทำบางสิ่งสำคัญพอๆกับการเลือกที่จะทำนั่นเอง เห็นไหมครับ เศรษฐีเหล่านี้ไม่ได้ประสบความสำเร็จจากการสะสมของมากมาย แต่พวกเขารู้จักเลือกและตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป จนเหลือแต่สิ่งที่สำคัญจริงๆ และหลังจากที่เราเข้าใจแล้วว่าการตัดสิ่งไม่จำเป็นมันสำคัญมากนะ คำถามต่อมาคือเราจะเริ่มต้นมันยังไงดี วิธีแรกที่ง่ายที่สุดคือการนั่งทบทวนตัวเองครับ ลองหาเวลาสัก สิบห้า นาที อาจจะเป็นในคืนวันอาทิตย์ก็ได้ นั่งสงบสงบและถามตัวเองว่า สัปดาห์นี้เราเสียเวลาไปกับอะไรบ้างนะ อย่างบางคนอาจพบว่าเสียเวลาไปกับการเลื่อนดูโซเชียลหลายชั่วโมง ทั้งๆที่แค่ตั้งใจเช็คแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะ หรือเข้าไปแป๊บดูเฉยๆ หรือเสียเวลาไปกับการเข้าประชุมหลายครั้งที่จริงๆแล้วคือไม่จำเป็นเลย บางคนก็อาจจะเป็นการดูซีรีส์ทั้งวัน ทั้งที่มีงานค้างต้องทำเยอะมหาศาล การทบทวนแบบนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพชัดว่าอะไรคือสิ่งที่เรากำลังเสียเวลาโดยไม่จำเป็น ต่อมาครับคือเรื่องของคนรอบตัวเรา คนรอบตัวเราเนี่ยลองสำรวจง่ายๆแบบนี้ครับ คือหลังจากเราคุยจบหรือเจอกับคนนี้แล้วเนี่ยเรารู้สึกยังไง บางคนอาจทำให้เรารู้สึกเหนื่อยล้าเหมือนโดนดูดพลังงานออกไป มีแต่เรื่องนินทาหรือคำพูดในแง่ลบชอบวิจารณ์หรือดูถูกความฝันของเรา เวลาเจอแบบนี้บ่อยๆเนี่ยผมก็คิดว่าก็ถึงเวลาที่ต้องปรับระยะห่างกันแล้วแหละครับ ไม่ได้หมายความว่าต้องตัดขาดนะ แค่อาจลดเวลาคุยหรือเลือกที่จะไม่รับพลังงานด้านลบจากเขามามากจนเกินไป และอย่างที่สามครับ มันคือการทำ checklist สิ่งที่ควรเลิก คนส่วนใหญ่มักจะเขียนแต่ checklist สิ่งที่ต้องทำถูกต้องไหมฮะ เช่นต้องออกกำลังกายต้องเรียนภาษาต้องเก็บเงิน แต่อยากให้ลองเปลี่ยนมุมใหม่นิดเดียวครับ มาเขียน checklist สิ่งที่ควรเลิกดูบ้าง เช่น เลิกผัดวันประกันพรุ่ง เลิกรับงานที่ไม่ตรงกับเป้าหมายชีวิต เลิกใช้เวลาให้หมดไปกับแค่การเล่นโซเชียล เลิกนิสัยถ่วงความก้าวหน้าของตัวเอง เพราะบางทีการเลิกทำบางอย่าง มันก็สำคัญไม่แพ้การเริ่มทำสิ่งใหม่ๆเลยทีเดียว แค่เลิกนิสัยไม่ดีได้ ชีวิตเราก็จะดีขึ้นเยอะแล้วครับ สี่ ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เมื่อเราตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปแล้ว เราก็จะมีทั้งเวลาและพลังงานเหลือมากขึ้น ถึงตอนนี้ลองถามตัวเองว่าอยากใช้เวลาที่มีค่าเหล่านี้กับอะไรดี อยากเรียนรู้ทักษะใหม่ที่เราฝันไว้ไหม อยากดูแลสุขภาพให้ดีขึ้นบ้างไหม หรืออยากใช้เวลากับครอบครัวให้มากขึ้น เห็นไหมครับ การตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปจากชีวิต เป็นเรื่องที่ทำได้ไม่ยากเลย เริ่มจากการทบทวนตัวเองในทุกสัปดาห์ สำรวจความสัมพันธ์รอบตัว เขียนสิ่งที่ควรเลิก และตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เหมือนที่เศรษฐีระดับโลกหลายคนเขาทำ พวกเขาไม่ได้ประสบความสำเร็จจากการพยายามทำทุกอย่าง แต่มาจากการเลือกทำแต่สิ่งที่สำคัญจริงๆ การกล้าตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป จึงเป็นเหมือนการดูแลสวนชีวิตของเรา ที่ต้องคอยตัดแต่งกิ่งก้านและถอนวัชพืช เพื่อไม่ให้ดอกไม้ที่เราตั้งใจปลูกได้เติบโตอย่างสวยงาม เริ่มต้นจากวันนี้แล้วคุณจะพบว่าชีวิตที่เรียบง่าย และมีแต่สิ่งจำเป็นแบบนั้นจะมีความสุขมากกว่าที่เราคิดนะครับ สุดท้ายนะครับของหัวข้อในวันนี้ของพวกเรา เศรษฐีมองว่าสุขภาพจิตคือทรัพย์สินที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุด หลายคนอาจคิดว่าเศรษฐีคงหมกมุ่นอยู่กับการบริหารธุรกิจคิดแต่เรื่องตัวเลขหรือวุ่นวายกับการประชุม แต่ความจริงแล้วมหาเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืน ต่างให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพจิตมากพอๆกับการดูแลธุรกิจเลยนะครับ เพราะพวกเขารู้ดีว่าจิตใจที่แข็งแกร่งเปรียบเสมือนเครื่องยนต์อันทรงพลังที่จะช่วยขับเคลื่อนพวกเขาไปสู่ความสำเร็จ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคหรือปัญหาหนักๆ คนที่มีสุขภาพจิตดีจะสามารถรับมือกับความกดดันได้อย่างมีประสิทธิภาพ คิดวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาได้อย่างชาญฉลาด มองเห็นโอกาสในวิกฤตที่คนอื่นอาจมองข้ามไป ด้วยเหตุนี้เศรษฐีจึงยินดีที่จะลงทุนทั้งเวลาและพลังงานเพื่อดูแลสุขภาพจิตของตนเอง เพราะพวกเขามองว่า นี่คือการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดในระยะยาว สุขภาพจิตที่ดีคือรากฐานที่มั่นคงของทุกความสำเร็จ เศรษฐีที่แท้จริงไม่ได้วัดคุณค่าของตัวเองจากเงินทอง แต่พวกเขามองหาคุณค่าที่แท้จริงของชีวิต ซึ่งเกิดจากการมีเป้าหมาย มีความหมาย และมีความสุขกับการใช้ชีวิต ซึ่งสุขภาพจิตที่ดีนี่เอง จะช่วยให้พวกเขาตระหนักถึงความสำคัญของความสัมพันธ์ที่ดี การแสวงหาความรู้ และการพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง จัดการเวลาให้มีคุณค่า ทุกวินาทีคือการลงทุน เศรษฐีมีความลับที่น่าสนใจมากครับ พวกเขามองว่าเวลามีค่ามากกว่าเงินเสียอีก ทำไมน่ะหรอ เพราะเงินมันหาเพิ่มได้ แต่เวลาที่ผ่านไปแล้วไม่มีทางย้อนกลับมา ยิ่งไปกว่านั้น การจัดการเวลาที่ดียังเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้สุขภาพจิตดีขึ้นด้วย ลองคิดดูนะครับ ทุกคนมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน แต่ทำไมบางคนถึงดูผ่อนคลายและมีความสุขมากกว่าคนอื่น คำตอบอยู่ที่วิธีการจัดการเวลานั่นเอง เศรษฐีระดับโลกหลายคนใช้เทคนิคที่น่าสนใจคือกฎ แปดสิบ ยี่สิบ หรือกฎพาเรโต พวกเขาค้นพบว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเวลาที่ใช้อย่างมีคุณภาพ มักสร้างความสุขและผลลัพธ์ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นั่นทำให้พวกเขาเลือกทุ่มเทเวลากับสิ่งที่สร้างความสุขและมีความหมาย แทนที่จะกระจายเวลาไปทำทุกอย่าง ใช้เวลากับคนที่ทำให้รู้สึกดี และเติมพลังให้ชีวิต แทนที่จะรับนัดทุกงานที่เข้ามา แบ่งเวลาเป็นบล็อกนะฮะ หรือเรียกว่า time blocking อย่างบิลเกต เขาแบ่งเวลาในแต่ละวันให้สมดุลระหว่างงานและการดูแลจิตใจ ช่วงเช้าเขาอ่านหนังสือและทำสมาธิเพื่อเตรียมความพร้อมให้จิตใจ ช่วงบ่ายเขาไปโฟกัสงานที่ต้องใช้สมาธิและความคิดสร้างสรรค์ ส่วนช่วงเย็นเขาสงวนไว้กับการพักผ่อนและใช้เวลากับครอบครัว เพราะมหาเศรษฐีเหล่านี้รู้ดีว่าการจัดการเวลาที่ดีไม่ได้แค่ทำให้งานสำเร็จ แต่ยังช่วยให้มีเวลาดูแลสุขภาพจิตและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขด้วย สร้างโอกาสจากความสงบจิตใจทำให้เราปลดล็อกชีวิตในมุมใหม่ได้ เศรษฐีระดับโลกต่างเข้าใจว่าจิตใจที่สงบและปลอดโปร่งคือรากฐานสำคัญในการมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้าม พวกเขาให้ความสำคัญกับการดูแลสภาพจิตใจ ไม่ปล่อยให้ความเครียดหรือความวุ่นวายมาบดบังวิสัยทัศน์ในการตัดสินใจของตัวเอง อย่างอริสโตเติลโอนาซิส มหาเศรษฐีชาวกรีก เน้นย้ำความสำคัญของการใช้เวลาอยู่กับตัวเองด้วยคำกล่าวที่ว่า จงใช้เวลา สิบ นาทีต่อวันนั่งเงียบๆ แล้วคุณจะได้ยินเสียงภายในที่แท้จริงของตัวเอง อย่ารอให้มีเงินล้านก่อนที่จะเริ่มต้นดูแลสุขภาพจิตของคุณ ชีวิตที่มีค่าขึ้นอยู่กับการใช้ศักยภาพที่เรามีอย่างเต็มที่ การจัดการเวลา การเรียนรู้ และการสร้างความสงบในจิตใจ ล้วนเป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถเริ่มทำได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะการเงินแบบใดก็ตาม คิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ แชร์มุมมองหรือประสบการณ์ในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ผมสัญญาว่าจะอ่านและตอบกลับทุกความคิดเห็นนะครับ อยากรู้จริงๆว่าคุณมีวิธีดูแลจิตใจยังไงบ้าง บางทีเราอาจจะได้เรียนรู้อะไรดีๆจากกันและกันก็ได้ และถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง The Perfect Life นะครับ เพราะเรามีคลิปวิดีโอใหม่ๆมาแชร์ทุกวัน เพื่อให้ชีวิตของเราดีขึ้นได้ในทุกๆวันครับ